พบกับครูพี่แขกอีกแล้วครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็คือ ต้องบอกกล่าวกันว่า ครูพี่แขกก็ไปทำภารกิจหลายๆอย่างแล้วมันรู้สึกว่ามันเจอกับผู้คนเยอะก็เลยจะทำการ ตรวจATK นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้จะมา แนะนำการขายนะแต่ว่าซื้อตัวยี่ห้อนี้มาเพื่อจะมีสปอนเซอร์นะ ก็ครั้งแรก ตรวจด้วยตัวเอง ไม่พูดมากเดี๋ยวมาดูเลยว่าจะตรวจได้หรือไม่ได้ แล้วจะมีเชื้อโควิดไหมไปดูกันก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับตอนนี้ครูพี่แขกก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะมาแกะชุดตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามีอะไรให้บ้าง ดึงออกมาเลยครับอันแรกก็จะเป็นตัวปั่นนะฮะเนี่ยตัวปั่นของมัน ตัวที่ใช้แหย่จมูกฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวสำหรับเราใส่น้ำยาแล้วก็หยอดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวน้ำยานะน้ำยาที่เราจะใช้หยอดกับนี้ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาน้ำยานี้หยอดแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็จะปั่น แล้วเราก็จะมาหยอดแล้วก็จะมาตรวจกัน อันนี้จะเป็นคู่มือต่างๆนะ นี่ ตัวนี้ก็มีแบบแถบน้ำลายด้วยแต่ครูพี่แขกว่าน้ำลายมันไม่ชัวร์ไม่ถึงเดี๋ยวเราแทงไม่ใช่แทงนี่แย่จมูกดีกว่า สุดท้ายก็คือ ตัวแผ่นตรวจ ที่ใช้หยดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องการฉีกตัว ที่ต้องใช้เทสก่อนนะครับให้เรียบร้อยฉีกเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ แล้วเราก็วางไว้เนาะรอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหยดช่องนี้ แล้วมาดูลุ้นกันเดี๋ยววิธีการ แหย่จมูกเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะทำการ แกะ เขาเรียกอะไรล่ะ แท่งตรวจใช่ไหมฮะเราก็ดูดีๆครับเพื่อนๆครับมันจะมีฝั่งที่เป็น ด้ามจับกับฝั่งที่เป็น คล้ายๆตัวสำลีเนาะ เราก็แกะฝั่งที่เป็นตัวด้ามจับด้วยกันบางคนถ้าเป็นฝั่งที่เป็นสำลีหรือเป็นตัวนุ่มๆนิ่มๆเนี่ยเราไปจับมันอาจจะมีเชื้อแล้วก็ดูเอาความเหมาะสมเอาเอานี้แกะฝั่งนี้ ฉีกเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมา นี่เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้จะมีตัวเหมือนคล้ายๆตัวสำลี วิธีการแหย่นะครับเราก็ แหย่เข้าไปตรงๆนี้นะเราไม่ต้องไปแทงควายให้มันมากความคือตรงๆเลยแล้วก็แหย่เข้าไปลักษณะนี้ ปั่นเข้าไปให้สุดอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่า ข้อมูลกี่รอบคุณพี่แขกไม่แน่ใจนะแต่อันนี้ควานเยอะๆไปก่อน เพื่อความชัวร์ เพื่อนๆลึกยังไม่รู้เนี่ย
หน้าอีก พอแล้ว ลึกอีก
ลึกไหม
ชนเพดานชนไหม มันชนอะไรสักอย่าง
มันชนอะไรวะมันปั่นมันเข้าไปอีกไหมเนี่ย
ค้าง หมุนยังหมุนยังหมุนมาหมุน
หมุนเข้าไปด้วยเนี่ย
หมุนแบบ cotton bud อ่ะ อ่าปัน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 
ตอนนี้จะจ๋าไหมเนี่ย
โอเคใช่กระจานใช้ได้ละ
ถ้าจางมันใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาวิธีการ ต่อไปเลยดีกว่าเพื่อนๆหลังจากเราทำการปั่นแล้วก็วางไว้ก่อนเนาะตรงนี้ก่อน แล้วก็นำตัว เขาเรียกว่าตัว กระบอกแล้วกันเนาะ บอกหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็เอาชุดนี้มา บิดใส่นี้เดี๋ยวมาดูกัน
ช่วย
บิดใช่ไหมเนี่ย
บิดเลยช่วยช่วยช่วยนะขออนุญาตช่วย
หมุน
มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นปุ๊บแล้วก็ทำการบีบ
จับเองดีกว่า
มันจะหลายมือใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะเห็นเนาะ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะอยู่ในนี้แล้ว มันก็จะปริมาณนี้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหมว่า เห็นไหม นี่นะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเอาตัวนี้ที่เราปั่นไว้เนี่ย แย่ลงไปเลย แย่ลงไป แย่ไปแล้วกันก็คือให้มัน บีบมันนี่ รีดมันออกให้หมดนี่บีบลงไปรีดมัน รีดมันออกไปให้มันให้เราเหมือนเราคิดว่าเรากำลังเอาเชื้อมันออกจากตัวปั่นออกให้หมด เยอะๆนี่ โอเคคิดว่าน่าจะพอละ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนตรงนี้เพราะว่ามีเชื้อแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำตัวนี้ นะฮะเนี่ย แย่เข้าไปในหลอดแล้วก็ดูดมันขึ้นมา แล้วเราเพื่อจะนำไปหยดในช่องนั้น ดูนะ เสร็จปุ๊บอันนี้คือช่องเนี่ยวางก่อน แล้วก็หยดตรงนี้นะ ในคู่มือบอกว่าหยดประมาณ3หยด ไปละ เพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้เห็นไหมตอนนี้คือ แถบวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เราจะต้องลุ้นให้มันเป็นขีดเดียวใช่ไหม มันต้องไม่2ขีด ตอนนี้แถบชัดมากนะเพื่อนนะเห็นไหม ปืดไปแล้ว โอเคตอนนี้ขึ้นขีดเดียวนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็หลังการตรวจเรียบร้อยเพื่อนก็ดูครับว่ามีอยู่ขีดเดียวนะครับคุณพี่แขกมีขีดเดียวเห็นไหมเอ่ย นี่ขีดเดียวก็ เพื่อความมั่นใจตัวเองและบอกให้ตัวเองว่าไม่เป็นนะแต่เรามีความรู้สึกกังวลเฉยๆก็ทำการซื้อชุดตรวจมาก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่า มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ และให้กำลังใจช่องครูพี่แขกนะครับสำหรับวันนี้ครูพี่แขกไปก่อนนะครับ